สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์นี้นะครับ เขาถามเรื่องว่าการเดินเขาเดินยังไงก็ไม่สวยนะครับ ผมก็แชร์ประสบการณ์นะครับของผมก็คือว่า ก็เนี่ยแล้วก็เดิน ช้าๆก่อนใจเย็นๆนะครับ เดินช้าๆลงน้ำหนักให้มันเต็มเท้ามากที่สุดนะครับ ก็แล้วก็ทำท่าที่ผมเคยแนะนำในกายภาพคือการ ยืนถ่ายน้ำหนักพวกนี้ครับ แล้วเดินเนี่ยก็ใช้ผมเดินเนี่ยใช้ไม้เท้าเนาะเดินช้าๆ ปล่อยไม้ช้าไม่เป็นไรครับ เดินช้าๆเดี๋ยวแล้วค่อยๆคิดว่านี่เดินแล้วก้าวขา ยกขา เดินช้าให้มันลงเต็มเท้าช้าๆช้าๆใจเย็นครับ เดี๋ยวมันจะสมองจะจำได้เองว่า ให้เดินท่านี้นะครับ ลองดูนะครับ มีหลายอย่างอีกมากมายครับ ลองดูที่ คลิปที่ผมเคยลงก็ได้นะครับ เรื่องของ การกายภาพต่างๆเนาะ ว่าเป็นยังไงครับ ก็มี เราดูให้เดินช้าๆเดินช้าๆทำช้าๆใจเย็น เน้นการลงน้ำหนักที่ข้างอ่อนแรง ให้มันลงเต็มเท้าก่อน เพราะว่าเราป่วยอยู่เนาะ ไม่ต้องรีบเดินครับ เดินช้า พอสมองมันจำได้มันก็จะจำท่าได้ว่าอ๋อต้องเดินท่านี้ท่านี้มันจำเนี่ยมันจะเดินสวยแล้วนะครับใจเย็นนะครับเนาะ ให้กำลังใจครับทุกคนนะครับ เราเชื่อว่าเราหายดีแน่นะครับ สวัสดีครับผม